นอกจากวิดีโอที่คุณได้รับนะครับ คุณจะนำไปใช้ในเว็บไซต์นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อดึงดูดความสนใจนะครับ ของผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วนะครับ คุณยังสามารถที่จะนำไปโปรโมทนะครับ ตาม channel ต่างๆนะครับ ที่ให้บริการทางด้านวิดีโอนะครับ อย่างเช่น YouTube นะครับ และอีกหลายบริการทีเดียวครับนะครับ Dailymotion นะครับนะครับแม้แต่คาเฟ่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็บริการในประเทศไทยอีกหลายที่ทีเดียวครับนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับสามารถจะสร้าง traffic เข้ามาในเว็บไซต์ได้อย่างมากมายครับ เพราะอย่างที่เราจะเห็นนะครับว่าวิดีโอบางวิดีโอนะครับจะใช้ สามารถสร้างกระแสครับให้คนเข้ามาดูได้นะครับ เป็นล้านๆทีเดียวก็มีครับ จากความที่น่าสนใจของวิดีโอนี่ครับ ตรงนี้ครับก็จะสร้าง traffic เข้ามานะครับ ให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับ เพราะว่าในวิดีโอนั้นครับเราจะได้มีเรื่องของโลโก้อะไรต่างๆครับที่เราจะติดวงไปแล้วนะครับในเว็บไซต์ของเราในวิดีโอนะครับ จะมีเกี่ยวกับภาพนะครับ ซึ่งแสดงอะไรหลายๆอย่างในธุรกิจของคุณนะครับ โลโก้นะครับ เว็บไซต์ต่างๆ จะติดอยู่ในวิดีโอนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคนดูเข้ามาดูวิดีโอนี้ครับรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับ ก็ต้องกดเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะครับ นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถสร้าง traffic นะครับเข้ามาให้กับเว็บไซต์ของเราได้อีกทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมยกขึ้นมาให้ได้ดูกัน ซึ่งตรงนี้คือวิดีโอที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ เพื่อใช้ในการโปรโมทเว็บไซต์ของตัวเองครับ และเมื่อเรามาดูตรงบริเวณล่างขวาของวิดีโอนี้นะครับ ก็จะพบว่ามีผู้เข้าชมกว่า หกพัน กว่าคน ซึ่งถ้าเราลองนำตรงนี้นะครับ ตัวเลขตรงนี้มาประเมินเปรียบเทียบกับค่าโฆษณา ในการที่เราจะทำให้คนเข้ามารับสื่อสารข้อมูลข้อความจากเรานะครับ ถึง หกพัน กว่าคน ถ้าประเมินค่าโฆษณาแล้วก็คงจะหลายพันบาทอาจจะถึงหมื่นบาทได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือประโยชน์อีกทางหนึ่งครับ ที่ท่านได้รับจาก Instant Video Template ด้วยครับ